แฮะคุ้นๆเนาะพ่อพี่น้อง สบายดีเนาะพ่อพี่น้อง สบายดีพ่อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องสุข พี เอ็ม เนาะมื้อนี้มื้อนี้สาวสุขมาหยังอยู่นี่พ่อพี่น้องคุ้นๆอยู่บ่ สาวสุขมาบ้านบ่าวน้อยพ่อพี่น้อง ไปไปเบิ่งเลยเนาะบรรยากาศอยู่ในเขาเจ้าเฮ็ดหยัง โอ้ยเห็นหน้าเฮาเจ็บจำโพดบ่จัก
ได้สัมผัส
พ่อพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้สิมาพาเขามาผากท้องเนาะมากินข้าวเช้าอยู่บ้านบ่าวน้อยพ่อพี่น้องเขาเจ้ากำลังกินข้าวเนาะไปเข้าไปเลย อุ้ย สาดเนาะ มาเสรอเสดะ
จบประตูสื่อเนาะ
เอ้ยน้อย สบายดีพ่อพี่น้อง
สวัสดี
อะไรเอ้ยเขา
<laughs> มื้อนี้มื้อนี้มาผาก
พี่น้องเอาสิใส่
มื้อนี้มื้อนี้มาผากท้องอยู่บ้านบ่าวน้อย
พี่นะ
ข้างนั้น
อันนี้ไผอันนี้
ได้ดี
สวยหนาแต่ว่าลูกแต่นอน <laughs>
ช่วยหนาครับ
บ่าวน้อยบ่ทันสวยหนหนา
เออ
สาสุกก็มาเด้อพ่อพี่น้อง
ปกติคือกันมันบ่สวย
ไปเด้อไปเด้อ
ปกติบ่
เอา
อะไรไปได้บ่ล่ะนี่
สวย
มาตั้งที่ที่บอสุ
เออตั้งนะตั้ง
เอ้าแต่เมืองนี่วะเอ้า
ผู้สาวมาอยากอายไปสวยนะ
ไอเอเบิ่งแป๊บนึง
อืมเอาเลย
สาวสุกมาบ่าวน้อยทันได้สวยหนหนาพ่อพี่น้องบ่าวเออีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
เอาไว้ เอา
มาเด้อกิน
อยากเหลือมเนาะ
แล้วไปกินทำไมเลย
มันแหลดดิ
เอาน้ำกันพี่น้อง
มันแหลด
มันเหลือมวะ
มันเหลือม
เหลืองเหรอ
มันแหลดดิ
เอามาตั้งตรงนี้
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้อันนี้ไพ่คุณคุณโอ้มันแหลดมันมันอยากเสียเหลือมเวลามันออกแดดเนาะ
มันเหลือมเนาะ ปิดประตูปิดตรงเอียบเขาสิ
ปิดปิดปิดบานเนาะ
กำลัง ตั้งของไว้ก่อนพ่อพี่น้อง
ไปกูเปิดมันแล้ว
เออใช่
ตามบ่สุกฮะ
ตั้งใจกันแล้ว น้อยลงเอา
มาผ่า มาผ่าทองอยู่บ้านข้างล่างพ่อพี่น้องมื้อนี้
เป็นเขาบ้านย่าเดี๋ยวเรา
มาเด้อพี่น้องเด้อ
กินกับวันเนี่ย แล้วอันนั้นแล้วก้อยกุ้งพ่อพี่น้อง แล้วเห็นยังอันนี้ก้อยกุ้งแต่ว่าปน
ป่นกุ้ง
ปนกุ้งพ่อพี่น้อง
ตำเลย
เออ
มันเคยกินบ่มันที่แบบก้อยนะจะว่าเขาตำ
อืมมีแต่มีแต่โอ้ มันคล้ายๆกับก้อยแน่เนาะ
อืม
เซฟบัดนี้ เอาผ่าทองมาบ้านทางล่าง
เอาตัวไหนเอาตัวไหน เอาคือบังกันนะ
เห็นอยู่หรอก
กินเขาวเด้อพ่อพี่น้อง เสียคือเก่ากินอยู่ใส่กระเสียบเนาะ โอ้ยเกินอายสองคนแล้วเนี่ย
ไหนเอาไป
กินได้บ่กินเขาบ่กิน
เออไปไม่นะ
กินก่อน
ตอนขอโทษอันจะเห็นนางอยู่อะเนาะ
เอาไปเมื่อหน้า
ตอนขอแซ่บมา
เอาไปเมื่อหน้า
หมูแน่
แต่ว่าคืนอาจจะเซ็ตแต่ไปนอน ปิดนิดนอนแต่แปดโมงคืน
กินก่อน
เดี๋ยวเซ็ตยังอยู่หน้าอยู่เป็นอันนั้นเขาเอาวินบ็อกไปส่ง
อืม
เรียนยังบอก
กระเป๋ามา แล้วสิโกหกหมู
ไป
จะออกงานเลยเหรอไปเลย
เอายาของหมูไปเลยในช่วงนี้ก็ได้ เราสิเก็บจะมาโน่ขั้วให้เลย
ย้าย
ไปอยู่หน้า
ไปอยู่สาธารณะไปได้ก็ได้
จิบว่าจิบว่าอยู่เพื่อน
อยู่
บ้านน้อยยังไปเสือหนาใช่ไหม
ปกติอะบ่ได้สวยหนา
เมื่อนี้กูซ่ามานั่งไปช่วยนะแต่มือนั่งไปช่วยไปเลยสิซ่า
อืม เอาเด้นั่งกินเลย
ได้ยินเสียง
ยินเจอ
ยานแม่งสั่งน้อยมันจะยานอยู่แม่งสั่งน้อย
ปลาน้ำได้
ไม่สมัย
ข่อยว่าพวกเพิ่นน่ะสิไปเมื่อวานนี่ข่อยนึ่งข้าวถา
ไม่ม่วง
เนาะ สู
คือใส่
หน้า
มีจี
มีจีดี
เนี่ยนะไปขุดเบาเด้อบ่เอ๋
โอ้ย
คือคือแจมไปนำเนาะ ให้อธิเบาไว้
ไข่มดแดงนะ
อะไรจะเข้าไปเนี่ยก่อน
แค่ดงผมมันมีวะเฮ้ย กกหน้านะ
มันไม่ด่ามันใจนะ
บ่าวน้อยก็ก็สิปิดคลิปเดี๋ยวบ่ทันได้มา
อืม
ไปช่วยนะ
สิปิดคลิปแล้วกันมา
เบาก็อีซุกไว้จนว่าสิอันนั้นคันซื้อเป็ดไว้ก็แม่น คือสิได้ถือมาพี่เนาะ
เป็นหยัง
เอาวันเลยสิ
เดินทางยังโคงจะว่าสิไปบ้าน
บ้านนี่บ่คือบ่ได้ไป
จักเพิ่นเด้ บ่ก็ถามเพิ่นอยู่สิมาตอนค่ำบ่หรือว่าสิมาตอน
เขาบ่ไปพวกนี้เอกับตัวแบบบ่มันอยู่แม่ไปเส
เขาสิแปลได้เขาสิแปลได้เปิดคลิปปูก็มากินเก่าอยู่พี่เอาเป็นแบบงงๆเนี่ย
มาถากท้องเขามาเลย
ก็ว่ามาฝากของอยู่บ้านนา
อะไรมา ซีรีส์เดียว
สรุปเดียวก็คือมาฝากของอยู่บ้านนายังมากินข้าวสินะ
เรียนอยู่
อืม ยิ้มละป้า
แค่นี้น้อย
ไม่ไงยังหมดแล้วนะ
แห่งคนไม่ไหว
ตรงที่ก็มี
อืม
ไม่เน่า
ไม่กิน
ใจอยู่ใจถึง เอามาตบ
ปลาไม่น่ากินเลย
ว่าใครประตู
พวกกระโซ่
ได้เนี่ย
มันเหลือมากไปแบบ
เห็นเห็น
เห็น
มาเสลอเสลอมาจะไปเปิด
เดี๋ยวมาเบิ่งกล้องให้เสีย เออเห็นอยู่เนาะ
พวกกระโซ่ส่วนนั้นได้คือคือว่าตกโอ่ง
มา เริ่มได้
บ่ต้องเกรงใจบ่ต้องเกรงใจ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันข้าวเช้าเนาะ มามีเมนู
ส่วนตัวนี้ก็ยังเห็นเป็นแค่ของหลอนมาเนี่ย
ต้องไม่ได้อาบแล้วจะพี่น้อง อาบน้ำอยู่เลย
ไม่ได้อาบเลย
เนี่ย
บ้า
ไม่ได้อาบหรอ
อ่าไม่ใช่ว่ารอดแล้ว
แม่น
บ่ดีกว่า
ป้าที่ต้องอาบบ่เปลี่ยนเสือเนาะ แม่นบ่ว่า
โอ้ยมันจะนุ่งไปอันนั้นผิววุ่นเนาะ
น่า
ได้บานกับแกะออก
ดีแต่ยังไม่อาบ
บ่ได้อาบ
ต้องอาบน้ำน้ำพี่น้อง
ไม่อาบนะ
มาว่าก็ค้างเออมึงก็มึงไปใช้มึงเคยกูก็อาบนะ นะ น่าเออเป็นพยานบ่
บ่ได้
เคยเคยแต่บ่ได้อาบ
แกงกันเลย
เอาบ่อาบก็บ่อาบพี่น้อง จิตใจจะอาบบ่อาบน้ำก็ได้พี่น้อง
บ่อาบน้ำกระยาหรอ
แต่จิตใจสะอาดโพดเนาะ
จะสะอาด
ก็ยังบ่รอด
พระเจ้าว่ามันเป็นเสน่ห์
เรา
แม่นานี่ได้ย่างย่างไปไกลๆเล่นคอ
ไปเป็นคนสะอาดคนน่ะบ่อาบก็ยังมาพวกเขาคนสกปรกกันอาบ
เออ
มันต้องคิดเรื่องนั้นมันจังสิแบบดี
อืม เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อยช่วยนะยุทธานแปลงกันสาวกันสิจ้า
ถ้ากับแม่อาบน้ำก็คือช่วยน้ำด้วยกันเลยอาบน้ำซื้อ
มันช่วยนะ
ก็ว่าเออเนาะ
โง่
เขาใส่โง่
ใส่โง่อยู่บาง
บ้านแม่ใส่หน่อย
ก่อน
เอาโง่มากเดี๋ยวมัน
ไม่ใช่หน่อยโคตรจ้ะ
มันมันขาดแล้ว
กาจะมาเงียบเอากับว่า
มันต้องใส่หลายๆมันมันต้องใส่หลายน้ำสี่อันผม
อันเดียวก็สิละ
ประเด็นพวกเนาะ
ระหว่างน้ำแข็ง
ดูกันที่ดูจากมือดิ
บ่บอกกับอีอันนั้นบอกอีอา
เจ็ดคิดตัวเองอยู่ต่างประเทศหนาว
จะอะไรกับแกสองหน้า
หาไพ่น้อยเก่ามุ่งไม่แข็งน้อยมันอยู่
เพื่อนพี่น้องบรรยากาศดีดีเหมือนนี้ยามสาวๆเนาะ
เก่าแปดมุ่งนี่จะหน่อย
สิไปใส่บ่าวน้อยมือนี้สิพาไปใส่เหมือน
ดูสุดดิ
จะไปใส่ไปไปเที่ยวหา <laughs> สิไปเที่ยวป่าเพื่อนพี่น้อง
ไปแย่แม่งแม่งสาก
แม่งสางไปแย่สางเพื่อนพี่น้อง
แม่งยังวะ
แม่งสางหน่อย
แมงช้างน้อย นี่ก็มีอ่ะ
ใครนี่ใคร สวัสดี
โปสุริเย
สวัสดีค่ะ
สบายดี
อโปสุริเย
พาไป
เหมือนเดิมพ่อพี่น้อง
เหมือนเดิม
มาพอกันอีกคือเก้าจากวัดดี มื้อนี้สิพากันไปแย่แมงสางหน่อยพ่อพี่น้อง
ซ้ำไปอันนี้เนาะ
เบิกการแต่งตัวพ่อพี่น้อง ก็ธรรมดานะท่านผู้ชม ทับกล่องเนี่ยนี่มันใจดิเฮามันใจ
เขาไปลงน้องเลยครับแบบนี้ไปในเมืองโมมีเสือ
เออ มาย่าสิไปในเมือง เสือใส่กูสิไปมะนาโอ้ยมันก็พ่อทำนัดนั่นแหละ
นี่แหละ
สำนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง เขาสิไปเหย่แมงซักน้อย เหย่แมงซักน้อยอยู่ทงไฮทงหน้าพุ่นน่ะเนาะจะสิอยู่ไสเขาสิพาไปมื้อนี้ จังว่ามาแต่เช้ามาฝากของอยู่บ้านต่างหลังในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง ไสแล้วเตรียมแล้วบ่ เขาสิเอาจังไรพ่อแม่พี่น้องแมงซักน้อยซาสุกะบ่ฮู้เนาะ
ใครถือแม่นี่เจ้าวะ
เอาถือกล่องให้ คอยได้ถือบริวีพรมให้มึงเสานี่วีเลยขี่รถมันแจ้งอยู่บ่
แจ้งอยู่
มาเดี๋ยว เขาสิพาเอาไปเห็ดจะได้พ่อพี่น้องเอาแม่สั่งหน่อยซาซูบ่เคยไปจักเถื่อเนาะบ่เคยบ่เคยเห็นมีแต่ว่าเขาเอามาขายเห็นเคยเห็นอยู่แล้วเคย
อยู่บ้านบ่มีบ่
บ่จาก กูสิบ่มี บ่สู่เห็นคนในบ้านน่ะเขาไปแหย่ไปหยังไปบ่จักนะ
อ๋อแล้วคันซั่นก็
ครั้งแรกครั้งแรกของพี่น้อง
ถาส้มเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
สิไป ถาส้มพ่อพี่น้องสิเป็นจังไรเนาะ
ทีมงานเราสิไปแหย่มด
กำลังถาทีมงานเฮาเตรียมพร้อมเนาะ
แหย่มดแดงเด้อแหย่แมงสาบน้อย
เออ อันนั้นก็ว่างงานแฮงพ่อพี่น้องเบิ่งฮะเออ ลดหุ่นเด้เราเราอ้วน
<coughs> หุ่นบ่ทันเพรียวว่ะอา โอ้เก่งแท้เว้ย
หุ่นบ่ทันเพียว ไปหน่อยจักเราไปใส่ละ ไปด้วย
โอ้ประเดี๋ยวผัด
ถ้าเขาบ่เมียนมาเด้อมันใจกัน <laughs> กินข้าวแล้วแต่ไปแต่งมันพ่อพี่น้อง
จักหน่อยจั่งไหว
อืม ถ้าฮับส้มพ่อพี่น้องมันสิเป็นจังไรเนาะ
สิถ่ายตอนฮอดตอนไปเลยบ่
บ่แบบสิไปจังไทยใหม่อีกไปถาเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องว่าเฮาสิเป็นจังไรไปหาเบิ่ง
อ๋อ
เราแหย่แต่ก็แหย่อีหยังแหย่แหย่แม่สักหน่อยวะฮะ
แม่งยังกะยา
นี่ดิ
มาดูกันท่านผู้ชม
เขามาเบิ่งพี่น้องว่าป้าที่สะทุนดิน
เอาฟาดหัวฟาดหัว
เออสิได้เข้ามาช่วยผล
อ่า
ใส่ได้แนวใส่ฮะ
เนี่ยใส่กับเอาน้ำใส่ซ่าโอ้ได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 ้เซยได้เซย
กระตุกเป้า
ใส่มาผม
ไม่ใส่หน่อย
ใส่กระปุกบ่ได้ใส่ซ่าบ่
ใส่ถุงใส่ถุง
อู
มันสิบินไปหา
โอ้
้
นามันแดดเด้เอาหุ้มไป
โอ้ เฮ้ย
อู้หลายๆเติบ
เป็นตะเสะเว้ยเนาะ
เออเฮ้ย
ไปพ่อเมื่อเมื่อเมื่อ
ได้เซ
ใส่ใส่เอาบ่ได้เอาแนวใส่มาบ่ดิ
ย
เออเนี่ย
คืน
เอ้า
ใส่กูบ่
ขนาด
ก็ลูกได้สักชุดเรียวใส่กระขาด
เห็น
กระลุ่มกระลุ่มบ่ได้เอามาบ่
เอา
อะไรเออ
เอายางหัดเอายางหัด
ซ่ามาในวัน
อ้าวบ่
นี่ไปซ่าผ่านนะ
ซ่ามันก็สิอยู่เด้
ซ่าในกระสอบบ๊อบเอากระสอบมา
จังไรมันสิอยู่
ป้าเป็นยังแม่งสักหน่อยบ่เอาแนวมาใส่
ทงยางมันใส่ได้บ่
ไปชื่อจะเอาสักกะซ่ามา
เอาขอมันลงเลยก็กำมัน
เขาเริ่มแย่แล้วพ่อพี่น้อง
เอามาเอามา
เขาเริ่มแย่แม่งสักหน่อยกกยังกก
บ่เอา
กกเอียงวะนี่เนี่ย
เจ็บบ่เฮ้ย
เออ คือกกกระโดนแม่นบ่
บ่ก็คิด
ฮะ
ก็ก็ข้างก็
โอ้มันอยู่ในกกจิกพ่อพี่น้อง
โอ้ยโยโย่
คือคืนขนาดเด้อท่านผู้ชม
ใส่นี่
ทีมงานอินดี้เข้ามาแย่อันนี้
นี่หวังใส่เด้อ
มาแย่แม่งสักหน่อยมัน
ใส่ถุงยางบ่ได้เอากระดุมมาพี่น้องเนาะเขาต้องเขาต้องแบบว่าเอาใส่
เฮ้ยไปใส่ผูผู้ดีแล้วมันไต่ออก จ้ามามา พ่อเดี๋ยวแก้ไม่
นี่แล้วก็มาใส่น้ำเนาะมัน
เนี่ยทั้งไข่มดแดงพอมันนี่พ่อพี่น้อง
แม่งคืออันนี้มาดังไข่
ไอ้ซุกไปคนลงมืออันนั้น แย่อันนั้น
ใช่
ปอ
กระติบ
มันบ่คือแมงอันนั้นเนาะแมงอิหยังวะ มันอยู่ในกกอันนั้นฮะ
พวกอีหยัง
แม่งหยัง
แมงขี้แมงอิหยังแมงขี้หนูอันบ่
ใส่ถุงผีมันจะ
แม่นบ่วะ
น้อย
บ่เบาแมงตัวใหญ่ๆกว่านี้หั้นนะมันมันบินค่ะเวลาเราจับมันเกือบบ่ทันค่ะแต่แมงอันนั้นบ่บินเนาะมันเป็นตัวน้อยๆพ่อพี่น้อง
แม่งขนุ เก็บมาน้ำนะอา
อ๋อมันบ่มีใครอยู่
แม่ไม่ได้มีไข่ แล้ว โอ้พี่
มันบ่เทิงมันบ่เทิง
เออแต่กูน้อยดอกเพาะ
เออเก็บเอาเก็บเอาสู้
แม่มันตกแม่มันได้หลาย
มันก็คือคลื่นนะท่านผู้ชม
โอ้ยห่วยเว้ย
ห่วย
ขึ้นไปที่บ่าวขึ้นบ่
สวยบ่
ขึ้นเทิงเนาะ
คือมันตาย
สถานการณ์
เพราะว่ามันมันตก
ขึ้นไปนั่งเลยนะ
มันมันเนี่ย
มันเหมือนเนาะ
ขึ้นบ่
รีบก็ได้
ขึ้นไปนั่งเทิง
ขาดบัวผู้ชายมันเดียวต้องเขียนตาย
มันตกลงมาในพวกแก
นี่เทิงเนาะ
แม่งเงี้ยเกาะ อู้ท่านผู้ชมเบิ่ง
ไอ้ซุกสร้าง
คือคืนขนาด <laughs> ชาวซุกเขาก็เคยมาครั้งเดียวของพี่น้อง
สิคืนบ่อันบาเอ เจ้าก็เก่งแท้
เบิ่งค่ะ เบิ่งหาหลายๆเดี๋ยวบ่
ได้เลย
นี่พ่อพี่น้องเบิ่งนี่เด้แสบแล้วนี่พ่อพี่น้อง
จ้ะ
แสบแสบแม่งอันนี้
แบบได้
แม่งอันนี้ <laughs> แม่งช้างน้อย
พี่น้องสบายดีเด้อ
มาครบทีมด้วยเนาะมันนี่โอ้
มันสวยเนาะแม่สั่งหน่อยมันเด้อบ่บิน
โอ้สวยมันกะอันนี้บ่ สวยมันกะ
ไปซะซุกจะไปแย่ในที่ขุดถ่ายคือบ่บิน
คนนี้บ่จักสว่ามันอยู่หม่องไร จุบจุบจุบนี่ ถือมาสิลองเอาถือ
มันบอกออกมั้ย
เราจะลองของพ่อพี่น้อง
ไม่ต้นอาหารนะ
เอ็มเป็นมือยังมือเนาะ
มือเหรอ
อยากมือ
ก็มือ
เสื้อเขาเอามา
ด้วยนะมันมีแต่แหลนะ
เลือกบ่ได้มี
แม่ที่ไปตัดเอาคือเอา
ใช่ว่าเขาแหย่จังนั้นมันอยู่หม่องไรวะเขาก็ยังงงๆนะท่านผู้ชม
ฮะ
ขึ้นนะคุณนึงบ่เอขึ้นนะพ่อพี่น้อง
เอ็มเนี่ยคือใครมันแรงบ่ได้กูว่าต่อต่อเอาเช็ดคือสเต็ปปูดูค่ะบ่ได้
สเต็ปปูดู
ต่ออีกอันหนึ่งที่น้อย ไปเอานะไปเอาเสือกมาต่ออีกหนึ่งเอมันแหย่
รอ
เอากระต่ายแหย่ก็ได้
ตัดลงเหรอบ่
รัก
ตัดลงแม่เบิ้งจะได้กูบ่ได้กูถ่ายคลิปตอน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยท่านผู้ชมอุ้ยมันเหี่ยมันเหี่ยมันเหี่ยอุ้ยมันอยู่มันอยู่ในใบอันนี้
โอ้ย
ป้าแหน่เฮ้ย
อ๋อมันอยู่ในนี้วะ
ไงเออสั้นสั้นน้องแห้ง
สันชุ
เออสั้น
สั้น สั้น อะไรก็เอินสั้นไปทุกคนสั้น
จะยุบยุบปากมันไปจะตีทงอ่ะยุบยุบแน่
อยู่ในโตมันอยู่ในใบ เออมันคือบูบินเนาะ
เข้าไปกกหม่วงตัวใส่บอกให้เต็ม
ปกติแม่สักหน่อยมันคือบิน เป็นน้ำมันสวยประจักษ์เนาะ
เอาไว้ที่จะเอาให้บักเอ
ขาก็ติ
จะทิมแต่ตอนนั้นเอาเขาคือโอ้สั่นบกแวกบกแวกเลยกัน
ใส่เบิดใบนะเอ่ยนั่งเอ่ยบ้าน
ให้มันติดแน่จักหน่อย
เขาจะได้กินแมงซังน้อย
บ่คิดได้นี่บอกอีดีบ่สิมาสิได้เพราะว่ามันสวยเด้อหั่นนะ
เนาะ
เออ
เนี่ยบ่ทันได้มีคนมาเหย่นี่มันหาก็เป็น
บ่ละเองมันหยันบ่ละเอง
เนาะอ่ะ
เมียเราว่า
ตะกี้ยังมาแข่งกันแย่เนาะมาแต่สะไฟมาตื่นสวยกับไปกิน
นี่คือคนเหย่ของเราท่านผู้ชมเทนเทนเทน
ถนัดเรื่องการแหย่นะท่านผู้ชม
เรื่องกันเหย่ เหย่อะไรทุกเนี้ยแต่ว่าตี
เอาถอกให้ข่อยแน่ข่อยสิตีธง
ถอกในซุก
เอา
ซุก
เอาเถอะ
สาวซุก
เจ้าหันถูก
ซุกกับซุกซุกกับซุก
ซุกกับ
เขาบ่ต้องขัวนะเพราะว่ามันชุกกันแล้วมื้อนี้
ซุกหนึ่งซุกสอง
อันนี้ก็มีหน่อยหนึ่งหน่อยสอง
เฮ้ยแต่
หน่อยหนึ่งอันนั้นหน่อย
ใส่อหย่าง
เมื่อนี้เฮาคือสิบ่ได้ไปแหย่ดอกเนาะไข่มดแดงเหอะแมงสังเนาะ
เออแม่สักน้อยแห้งนะพ่อพี่น้องเสียใจ
หักใบไม้ขาวเร็วๆจะเอาไข่บักเอแย่ดิ เอแย่เป็นว่าบักเอนะ
ไปหาห้าเขาเลยเดี๋ยวเขาไป เขาไปท
เราจะฆ่าคนกินนะท่านผู้ชม
ฆ่าคนทิม
น้อยๆอ่ะ
เขาอยากว่าไทยเขาอยากว่าไทย
น้อย
บาวเอบาวเอคักเว้ย
ไปผูกคอ ไปผูกคอ
งาม
เอาเสื้อมาไปผูกคอ
จะก็มาบอกเนาะ
เขาจะถามหาเสืออยู่เองโอ้ย
เออกูจะไปตัดเอาขึ้นอ่ะ
คือคืนจริงๆท่านผู้ชม
แต่ละคนโอ้ยมันมาน้ำกันวันนี้เดี๋ยวว่าเต็มขวด
ว้าวท่านผู้ชมอยู่เทิงอยู่เทิงเห็นไหม
เขามาจะอะไรเลย
ๆมัดคือมัด
มาสาม
ไอเอแล้วขึ้นเทิงนะพี่น้อง
มาสามสันมาสามหอบมาสามเบื้อง
เต็มกูกับไปเว้ยมึงหรอกอ่ะ สเต็ปกูดูตาทำ
ผ่าที่กระสอบมาจาก
อ้าสวิงความแม่
ผ่าพวกนี้นั่นนี่ปั่นอยู่นี่
เล่นก็ตามไหนล่ะ
มืดนะท่านผู้ชม
โอ้ยเนี่ยผ่าขางมึงน้อยเห็นดิโอ้อันผู้นั้นก็ได้
ใช่ผ่า
ก็ถามหาผ่าอันนี้ ผ่าเพิ่นไปตัดเกลือมา
จะสิหอยใช่
สวิงพ่อพี่น้องเอาสวิงสอน
อยู่
เอาสวิงไปเอานะเอา
โอ้ยมันสิขาดแต่ดีสวีหันสิขาด
อยู่ในความเสี่ยงเนาะ <laughs> เขาสิได้กินแม็กซ์หน่อยวันนี้เออ
เอา
บ่ต้องหอดใส่ดอกกินอยู่นี่
อืม
ดังไพ่ได้ไหม
ใส่กระเพาะเอามาอยู่ล่ะ
มองนี่คักได้หมองมัน
ยังบ่ทันได้
มือเด้อ
น้อยมันมีกกตัวหนึ่งกกปักม่วงค่ะ เต็ม
บอก
อือกกม่วงหน้าสิง
นี่ไปเรื่อยๆท่านผู้ชมใส่ละทุกอย่างมัน ทางหัวผู้อยู่รุมซะละทางหัวผู้อยู่รุมซะละ
เพราะอะไรนะเพราะว่า
สูงหลายเนาะ
มันอยากมืดเด้อพ่อพี่น้องก็ต้องขออภัยเนาะ <laughs> แดดนะท่านผู้ชม มันแดดมันแดด
ให้เน็ตแต่บ้านถ้าเราอยู่ป่าปันไดก็มีสัญญา
เอาเลยเย่ละเอาดึกดึก
นี่สั่งหน่อยนะคะ เอาน้อย
<coughs>
แล้วก็บอกเขาไปข่อยอีหยังข่อยบ่จักขาขาจังได๋ที่ข่อย
เขาจะโอนเงินมาดิ
บ่นะข่อยก็บ่กล้าเว้าข่อยก็มีแต่เว้า
เนาะดูนะอา
ยังไง เออ
แม่นแล้ว
มา
ไปเอามาไปเอามาไปเอามา
อีโดอีอาร์เอมากับกูพวกนี้ไปกับพวกน่ะ เออมากับกู
อีโดมันก็มานี่ตีอีบ๊อบ
เออ
กับอีอา
เขาสิแยกทีมสิ
พวกจะกับไปแง่อันนั้น
หน่อไม้
ซาซุกมาให้เขาเบิ่ง
อีหยังค่ะ
มึงหากะเห็นอาเพื่อนก่อนมึงอีก
หน่อไม้อีบ่
ก่อนเดี๋ยวกูบอกว่า ทำไมก็นั่งสิโป่งเนาะ
สั่งน้อย
อันนี้
ก็จะกับไปแง่ไข่
มันมีเนาะออกมา
เออมันกำลังสิปรุงสิท่านเขาอยู่วันนั้น
น้ำมันเกิดนะ
โอ้ยลำนอเดียว
เดี๋ยวไปเฮ็ดกินอยู่อันนั้นเด้ออยู่ที่หน้าไผวะที่หน้าบักติงเนาะ
โทษใส่กันที่หมองกกม่วงมัน
เออไปเฮ็ดกินอยู่หันเด้อ
เพราะว่าสิแย่หมองกกมองสลาย
อืม
ไอ้ซุกแม่งอีหยังจับเจ้า
คอยสิคอยสิไปเฮ็ดคลิปกิน
อันนี้เอ๊ะเอาออกเลย
แบ่งกันเอา
โอ้ยแบบ
นี่เดี๋ยวว่าอันนั้นเนี่ยเนี่ยมันแดง
นี่
มาพี่มาพี่
ไปใส่ก็ได้
เอาไปที่ไทยกิน
ก้าวอันนี้อันเดียวเอาก็ได้สามแม่งสั่งน้อย
บ่ไปน้ำเขาเดี๋ยวเขาแย่แม่งสักหน่อยเดี๋ยวข่อยถ่ายคลิปอยู่นี่นี่
เราจะไปแย่งสักหน่อย
เออ
ไอ้เป็นไง
เขาก็ไปเขาก็ไปแย่มันแดงเนาะ
เขากำลังแบ่งทีมกันพ่อพี่น้อง
พวกเกี่ยวกับอันนี้ไปนั่ง
เอาแม่ไม้เอาไม้ตัวนี้เด้อมันจังอัน
เออพ่อจะเอามันแดงสองห้างเอาเอาเอาแม่งสั่งน้อยอันเดียวถอดออกมาดู
ถอดอันนั้นออก
แล้วก็เอาเด้อ
แบ่งทีมแบ่งทีม
เพื่อให้ไปตัดเอาอยู่
อะไรพี่น้องตอนนี้
ไอเออู้
เขาแบ่งทีมใดล่ะ
มันสบาย
ที่แข่งกันเนาะไป
มาเป็น
ไปหากิน
มาซื้อกระตามซื้อ
ทีมหนึ่งที่โต๊ะอยู่ประมาณสี่คนสี่ห้าคน
สองสี่หก
มันมีเก่า
สบายดีคุณติ๊
แถมซาซุกไปน้ำเจ้า
เอ้า
สบายดี
พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สบาย
มาเลย
จะสบายเลยนะ
เจ้าสบายนะยุดยุดยุด
จะเอาจะคนจะเอาไพ่เนี่ยไป
หนึ่งสองสามสี่
เออ
สองสี่ห้าเออเออพอเฮาหา
หาคนใช่ไหม
กำลังแบ่งทีมเฮาสิได้ไปนำทีมแย่ไข่มดแดงวันนี้พ่อพี่น้อง
สติ
แตบ
แตบ
ตีพวก
ไปกันแยกย้ายกันเลย
ไป
ไผสี
เอาใหม่ตัวนี้เอา
ไปสิได้หลาย
ไผสีพ่อ
ใช้กระต่ายอีกอันหนึ่ง
ได้ตี
เอาของมาใส่ดิ
แยกง่ายค่ะท่านผู้ชม
ใส่เอาไปใส่น้ำเขาบ่บ่เอาซ้ำใส่น้ำมาใส่แม่งสั่งหน่อย
ทีนี้สิได้แย่ใหญ่กันก่อนเนาะเพราะว่าทีมหนึ่งสิไปแย่แมงสังน้อย <coughs> แล้วก็อีกทีมหนึ่งเขาเจ้าสิไปแย่ไข่มดแดงเนาะสาวสุกสิไปแย่ไข่มดแดงแล้วบางที่สาวสาวสุกสิอัดคลิปใหม่พ่อพี่น้องเพราะว่าสาวสุกสิไปอัดคลิปแย่ไข่มดแดงมานี่พ่อพี่น้องว่าสิแย่ไข่มดแดงหลายๆส่ำใดเนาะสิเอามา สิเอามาอันนั้นกัน <coughs> ว่าสิได้หลายเนาะทีมงานนะ
ไปไกลพวก
มาหลายคนเนาะคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพ่อพี่น้องสิไปพอกันอีกคลิปหนึงสาวสุกสิไปถ่ายคลิปแย่ไข่มดแดงวันนี้พ่อพี่น้องสิมาปนกันเนาะพ่อพี่น้อง อันนั้นแม่งสังน้อยเฮาก็หลายๆเติบเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิไปถ่ายตอน แย่แม่เอ้ยแย่ไข่มดแดงเนาะบัดนี้เนาะ ไปไปกันเลย ไปเบิ่งใน อี พี สองพ่อพี่น้อง
ไกลโพด
ไปแยกทีมกันแล้วตอนนี้